ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรคะ
สระแก้วค่ะ
เย้ นี่ค่ะดูดีน่ารักคาวาอี้ดูแบบญี่ปุ่น อากาศดีมากเลย มันโปร่งธรรมชาติสุดๆ
วิวเขาตะงกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลย
เจ๋ง สวยจังเลย วันนี้มาเที่ยวจังหวัดสระแก้วบอกเลยว่าทุกครั้งที่เราได้มาจังหวัดที่แบบคนไม่ค่อยได้เที่ยวกันนะแล้วโตจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยอะเราจะได้มาเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นค่ะเมืองรองหรือจะจังหวัดที่เราไม่เคยไปแต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันมาตลอดเลยคือเที่ยวแบบ new normal นะคะก็คือเจลแอลกอฮอล์การ์ดต้องไม่ตกมาตรการความปลอดภัยต่างๆคู่กับความเที่ยวที่สนุกเราต้องไปด้วยกันมาสระแก้วครั้งนี้แล้วคือ feeling หนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาที่เราเดินทางคือทุกปีเราจะไปแบบเกาหลีไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เนาะมันจะมีพวกแบบไร่ผลไม้ที่อยู่ข้างทางแต่ว่าที่ที่สามารถจอดแล้วลงไปแบบเก็บ อะไรอย่างนั้นได้เลยค่ะจะบอกว่า feeling แบบนี้ที่สระแก้วก็มีเหมือนกันนะ มาถึงก็ตื่นเต้นกับสวนกำนันเทพเช็คอินถ่ายรูปปุ๊บปั๊บในสิ่งอื่นใดคือในความทั้งหมดทั้งมวลนั้นในไร่มาเบอรี่วิวสวยมากข้างหลังเป็นภูเขาแล้วท้องฟ้าโอ้ยสวยมากๆจริงๆสวนกำนันเทพเช็คอินที่เนี่ยเขามีไร่มาเบอรี่แล้วก็มีวิวภูเขาข้างหลังซึ่งสวยมากเลยแล้วก็คือสามารถที่ลงมาถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็คือกลับไปได้เลยอ่ะคือไม่ได้คิดเงินอ่ะตอนนี้หิวข้าวไปกินข้าวกันกัน เฮ้ยไปอุโมงค์สิ เฮ้ย feel แบบเกาหลีญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยดูดิน่ารัก cute ๆอ่ะเหมือนแบบซีรีส์เกาหลีที่เขาแบบอะไรอย่างงี้และที่สำคัญคือถ้ามาในช่วงหน้าฝนนะภูเขาข้างหลังเวลาที่หลังฝนตกมันก็จะเกิดหมอก เราอ่ะเคยเดินทางมาที่นี่เราก็กลับจันทบุรีบ้านเกิดเราใช่ไหมเราเห็นเส้นทางนี้เป็นแบบเป็นเหมือนแบบ feel ทะเลหมอกเลยสวยมากเมืองรองภาคตะวันออกเด็ดดวงกันเลยทีเดียวถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวเราเอาภาพมายันกันด้วยภาพดีกว่า ไป นี่ดูสิน่ารักมากคาวาอี้ดูแบบญี่ปุ่นเฮ้ยแล้วเราก็เจอมาเบอรี่เฮ้ยเยอะเลยน่ารัก สามารถเด็ดกินได้เลยแต่ถ้าเด็ดกลับบ้านอ่ะจำเป็นที่จะต้องซื้อกลับไปเฮ้ยดูสิเลือดออกเลย อ๋อมันสดมันสดมันพิชออกมาแดดในตอนเช้า ส่องแสงลงมา ยอดหญ้าคาใบหมอน
มันมันอมเปรี้ยว
มันมันด้วยเหรอวะแล้วสรุปมันเป็นมัลเบอรี่หรือมันเป็นมัน
สตรอเบอรี่ครับ
มันเปรี้ยวหรือมันมัน
เปรี้ยวอย่างเดียวเลยเนี่ยด้วย
หิวแหละในการเก็บมัลเบอรี่กินเนี่ยคุณจะต้องเป็นลูกสีเข้มๆนิดนึงเพราะว่ามันก็จะให้ความหวานมากกว่าทีนี้เรามาว่ากันที่เรื่องของการถ่ายรูปเราบ้างมาท่ามกลางอุโมงค์ใบหม่อน เราพลาดไปอย่างเดียวเองเราแต่งตัว boy มากแบบเราแต่งตัวแบบไม่แบบ feeling เกาหลีญี่ปุ่นเลยอะคือนี่ถ้าใส่เสื้อโค้ทจะไปแบบว่าแอปหวานก็คือเหมือนอยู่ที่สิ่งนั้นได้เลยอะใครที่คิดถึงการเดินทางไปอย่างนั้นเที่ยวไทยของเรานี่ไงถ้ามาที่นี่แนะนำนะคะแต่งตัวเข้าธีมนิดนึงเราจะได้ภาพเก๋ๆกลับไปเลยแหละแต่ว่าเช็คอินสระแก้วนะจ๊ะเท่มาก เดี๋ยวเราจะไปกันที่ station ของการช้อปปิ้งและการกินนะคะนี่ก็จะมีทางเดินอย่างนี้ นี่ชิลๆนั่งสบายๆก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนไม่ว่าจะเป็นขนมทองม้วนข้าวเกรียบเห็ดหอมคอนเฟกคาราเมลน้ำผึ้งนี่ต่างๆสิ่งก็จะมีแบบเยลลี่น้ำผึ้งอ๋อน่ากินนี่เยลลี่น้ำผึ้งพูดง่ายคือเป็นผลิตภัณฑ์ในพื้นถิ่นนะคะอ่ะสลัดผักอ่ะนี่นี่นี่อันนี้เป็นมัลเบอรี่เลยอันนี้มัลเบอรี่ชีสพายเดี๋ยวเราชิมกันวุ้นมัลเบอรี่นมสดเดี๋ยวเราก็จะชิมอีกเจ๋งมากคือผลิตภัณฑ์เยอะเลยอ่ะน้ำหม่อนก็จะมีหม่อนกวนขวดแก้ว น้ำหม่อนใส่น้ำตาลรสกลมกล่อมเสาวรสขวดแก้วน้ำหม่อนแล้วก็มีเป็นแบบน้ำหม่อนสูตรธรรมชาตินี่นี่นี่ รสเปรี้ยวนำในราคาสิบบาทอะไรกันน่ะก็จะมีเรื่องราวของกาแฟอะไรก็สั่งได้เลยและนี่ก็เป็นมัลเบอรี่ที่เป็นที่น้องโตบอกนะกี่กิโลอะไรว่ากันไป ระยะปลอดภัยห่างไว้อุ่นใจกว่าเห็นไหมคะนี่ก็ใส่แมสน้องโตก็มีแมสเนาะตรงนี้ก็จะมี station ว่ามีอะไรในมัลเบอรี่มัลเบอรี่นำเข้าคือปกติมัลเบอรี่เนี่ยถ้าสั่งเข้ามาคือกิโลละสองร้อยนะแต่ที่นี่คือกิโลละร้อยบาทนะหั่นครึ่งเลยคือเรามีขายให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เรามีขายให้อยู่แล้วครับ หรือว่าอยากเก็บเอง
เก็บเองได้ด้วย
ครับ เก็บเองแล้วมาชั่งกิโล ถ้าไม่ถึงกิโลเราก็คิดตามขีด
ก็คือตามราคาจริงอะตามน้ำหนักจริงเลยจังหวัดสระแก้วอะหลายคนนึกไม่ถึงว่าเป็นจังหวัดที่แบบท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเมืองรองภาคตะวันออกเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยในสามเส้นทางของเรานะเปิดทริปเนี้ยเราว่าคุ้มค่าตื่น
ตามน้ำหนักใช่ครับ ใช่
มีโปรด้วยเดี๋ยวคุณบี้เดี๋ยวคุณบี้จัดให้
เดี๋ยวคุณพี่จัดให้ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของอาหารการชิมตะกร้าเนี่ยถ้าเราเก็บเองเราจะจะได้ตะกร้าแบบนี้ไปเก็บมัลเบอรี่มาแหละผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มาแล้วก็ต้องสั่งเลยนี้ก็จะเป็นน้ำมัลเบอรี่ปั่นสดๆเลย อร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะอันนี้เป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว อุ้ยหอมมากอันนี้เป็นมัลเบอรี่ชีสพาย ของดีอ่ะ เราชอบชั้นแครกเกอร์ข้างล่างอ่ะอันนี้เป็นวุ้นมัลเบอรี่ อืมตรงชั้นที่มันเป็นสีม่วงอะค่ะมันก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงอันนี้คือน้ำมัลเบอรี่น้ำมัลเบอรี่นี่เขาก็จะมีสูตรแบบหวานธรรมชาติกลมกล่อม มันโคตรดีเลยอะจริงมันไม่นี่ธรรมชาติเลยอันนี้เป็นแจมนะคะเราดูนี่เราจะเห็นความเม็ดข้างในปะได้ความสดแล้วก็บรรยากาศสดๆความสวยงามของธรรมชาติจะบอกว่ามัลเบอรี่ทุกเมนูเนี่ยน้องตนชอบหมดเลยนะแต่ที่น่ารักยิ่งกว่าคือเราจะมีของดีในชุมชนด้วยเหมือนกับแบบว่าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านใช่ไหมช่วยเหลือชุมชนด้วยอิ่มท้องและอิ่มใจเข้าไปอีกอันนี้เป็นรวงผึ้งที่เป็นรวงผึ้งเลยอ่ะ อันนี้ passion fruit ชุ่มคอเขย่าโลกเลยอ่ะอันนี้คือทีเด็ดนะเจลลี่น้ำผึ้งอันเนี้ยมันออกมาเซ็ตตัวอยู่ท่ามกลางอากาศธรรมชาติและก็จะยิ่งมีความหนึบหนับเข้าไปอีกโปรเฟียวเที่ยวตามรอยก็ต้องมีสิจ๊ะส่วนกำนันเทพใจดีมากค่ะอ่ะ add ก่อน add กันก่อนเดี๋ยวจะบอก add แล้วนะโอเค เครื่องดื่มทุกเมนูลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะบอกว่าเราลงรูปภูเขารูปที่นี่แล้วมีแฟนรายการมาถามว่าจังหวัดนี้ใช่ไหมจังหวัดนี้ใช่ไหม
มีคนตอบถูกไหม
ตอบไม่ถูกเลยอันนี้คือความที่เราแบบ happy เป็นอะไรที่มันคาดไม่ถึงตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
เย้ คือจะบอกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยน่ารักมากค่ะต้อนรับด้วยแบบหัวใจอุ่นๆเลยอะไม่ได้แบบต้อนรับขับสู้อย่างเดียวนะต้อนรับขับขี่ด้วยเพราะว่าเขาจะพาเราอะขี่แต๊กไปคุ้มค่าตื่น แต่เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
ไปสวนสมุนไพรค่ะ
อ๋อระยะทางประมาณเท่าไหร่คะเส้นทางอีแต๊กเรา
ประมาณห้ากิโลได้จ้ะ
อ่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนะห้ากิโลนะ เส้นทางนี้ถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้นั่งรถอีแต๊กแบบเราสามารถขับรถเที่ยวได้แต่รับรองได้เลยว่าคือ feeling แบบนี้เราจะได้แบบคุยกันกับพี่ๆป้าๆนะนะอาของเราเราได้อุดหนุนชุมชนด้วยตรงนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้าค่ะ นี่ไงสมุนไพร ตรงนี้เราจะ จอดเก็บสมุนไพร ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าคนรักสวนสมุนไพรคือการปลูกสมุนไพรแล้วก็เป็นแหล่งสมุนไพรที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับพระราชทานนะให้กับชาวบ้านเนี่ยก็เกิดอาชีพโดยการปลูกสมุนไพรนี่แหละคือเราปลอดสารพิษอย่างที่เห็นค่ะสมุนไพรก็จะมีหลากหลายนะสิ่งที่เราควรจะแบบว่า appreciate สำหรับที่นี่เลยจริงๆนะคะก็คือว่าชาวบ้านน่ารักเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพระราชดำริ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็นึกถึงพ่อหลวงของเราเนาะแล้วก็เป็นแผ่นดินที่เป็นทำให้เป็นพื้นที่ที่เป็นทำกินทำให้ชุมชนนี้มีรายได้ เพราะฉะนั้นเป็นจุดหนึ่งเลยที่ที่คุ้มค่าตื่น สมุนไพรที่เห็นเนี่ยเขาจริงจังนะคะ คือไม่ได้ปลูกอย่างเดียวเขาแปรรูปด้วยเป็นกรรมวิธีที่แบบโหสุดยอดอ่ะ แล้วก็น่ารักค่ะ เรารักกันนะจังหวัดติดกันเมืองรองภาคตะวันออกเหมือนกัน จังหวัดปราจีนบุรีขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพร จังหวัดสระแก้วก็มีสิ่งนี้ แล้วก็ส่งให้ที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วย น่ารัก เดี๋ยวเราจะไปชมวิวอะไรนะคะ สามร้อยหกสิบองศา วิวที่ว่าเนี่ยเราจะได้เห็นฝั่งกัมพูชาเลยใช่ไหมคะหูเยอะมากนี่เพิ่งเคยได้เห็นต้นพริกหยวกอะแล้วกำลังเก็บผลผลิตเลยอะเจ๋งเนอะเจ๋งเนอะมันเป็น feeling ของการท่องเที่ยวที่ได้เรียนรู้ได้เห็นวิถีของชีวิต จริงๆ เราปลูกอะไรบ้างคะปลูกกล้วย ปลูกพริกหยวกลำไยด้วย ปลูกข้าวโพดด้วย เราจะบอกว่าเรามาอากาศดีมากเลย ถือว่าในช่วง new new normal หมายถึงโควิดนะ เราก็มีหน้ากากแหละ แต่ว่ามันโปร่งมากอะอากาศมันแบบธรรมชาติสุดๆ
ข้างหลังเนาะโตตรงนู้นนะคะ คือกัมพูชา แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา เห็นไหมรถ อีตักเราอยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็นวิวนี่ เขาตะงกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลย
ตอนนี้ทุกคนกำลังหนีฝนอยู่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริง คือทุกคนกำลังหนีฝน ฝนกำลังมา ว่าเป็นจุดหนึ่งที่แบบอากาศดี แล้วก็มันสวยมาก มันบริสุทธิ์มากสระแก้ว love you ฝนมาจริง ไป
ครับครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับ
ฝนตกสวยดูดิ
เป็นไงเมื่อกี้
ดูวิวข้างนอก ดูข้างนอก
ลิงดีไหม
ดีสวยปะ
สวย
สวย
คือจุดนั้นนะมันเป็นจุดที่แบบ มันเป็นจุดที่เป็นเราเห็นฝั่งกัมพูชา แล้วมันเป็นวิวแบบเหมือนเราอยู่ท่ามกลางขุนเขาอะแล้วคือมันมีกลิ่นฝนมา อย่างนี้เลยอะแล้วลมก็มา แล้วเราก็วิ่งหนีฝน เนี่ยแหละคือการท่องเที่ยวจริง ๆ อากาศบริสุทธิ์ด้วยชาวบ้านน่ารักด้วยแล้วแต่ว่ามันเป็นการท่องเที่ยวที่บริสุทธิ์ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการมา refresh จริง ๆ ก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของจังหวัดสระแก้ว เป็นอะไรที่ดีเลยค่ะ ชอบมาก อีกที่หนึ่งแนะนำคุ้มค่าตื่นค่ะ มากันที่นี่ก็มีทั้งอาหารแบบรสแซ่บเลยแบบอีสานนี่เขาเด็ดเลยนะ ที่เห็นในภาพนี้เบื้องหลังหลังจากนั้นคือหลังจากถ่ายเสร็จคือหมดเรียบเลยค่ะ กาแฟที่นี่เขาเป็นกาแฟลอดช่อง ไม่ใช่ว่ากาแฟแก้วหนึ่งแล้วลอดช่องถ้วยหนึ่งนะ โน คือกาแฟและลอดช่องรวมตัวซึ่งกันและกัน โอ้ยกาแฟลอดช่องเดี๋ยวนะหอมลอดช่องมาก ความลอดช่องเด็ดดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวมาดูกันว่าเขียวในลอดช่อง กับเขียวที่ทุ่งนาอันไหนจะเด็ดกว่ากันแต่นะ
เจ๋ง ชื่อบอกแล้วว่ากาแฟชมทุ่งเราก็ต้องชมทุ่งใช่ไหมไม่เคยกินเลยกาแฟลอดช่อง
ดูจากข้างล่างก็ดึงหลอดขึ้น
เหรอคะนาวิท
จริงจะได้ความลอดช่องเต็มๆแล้วก็จะดูดเป็นปลายกาแฟมาติด
นาโตะไม่เคยกินกาแฟลอดช่องเลยก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้เด้อเพราะว่าแบบเออก็ช่องก็แบบกะทิใช่ไหมเขาก็ดีของเขาไงแล้วเอากาแฟขมๆไปใส่ในอันนั้นเราเข้าใจในสิ่งนี้แล้วความต่างที่ลงตัวค่ะกาแฟหอมกะทิมันเป็น feeling ที่มี texture แบบเหมือนแบบไข่มุกแต่นี่เป็นลอดช่องไทยสไตล์คลาสสิกมากจริงๆ
ยอมให้กับการกินของหวานกับสิ่งนี้นะ คือปกติแล้วถ้าเป็นของหวานหลังๆอ่ะเรากินจะกินแล้วเราก็จะเฮ้ยมันอร่อยแล้วก็พอแต่ในสิ่งนี้มันอร่อยจนเรายอมให้กับมันได้ที่จะกินมันจนหมดแก้วได้
ถามว่าที่นี่ทำไมถึงต้องมารสชาติอาหารแซ่บดีกาแฟเครื่องดื่มดีวิวสวยธรรมชาติเกื้อกูลนั่นแหละสิ่งนั้นอยากให้มากันค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ที่สุดของภาคตะวันออกหนึ่งในนั้นอยู่ที่นี่นะจ๊ะจังหวัดสระแก้วจะมีจุดชมวิวสกายวอล์กที่นี่เขาสิงโตค่ะสูงที่สุดในภาคตะวันออกนะจ๊ะอยู่ที่นี่พอไปถึงปั๊บเราจอดรถน้องก็ลงไปเสร็จแล้วก็เอาโดรนขึ้นไปดูที่ว่ามันอลังการขนาดไหนสวยมากสามร้อยหกสิบองศาที่เห็นในโดรนนั้นในสิ่งนั้นอะใครที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปจุดนั้นไปยืนอยู่ตรงนั้นไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ของตรงนั้นมาแชร์ความรู้สึกกันนิดนึงว่าความประทับใจที่ฉันได้ไปยืนประกาศกร้าวอยู่ว่าฉันมายืนจุดที่แบบเป็นสกายวอล์กที่สูงที่สุดในภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้าง ถ่ายรูปมาแชร์กันค่ะมาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยตื่นเต้นเหมือนน้องโตไหมอยากรู้ความรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกับเราไหมที่นี่ค่ะจุดชมวิวเขาสิงโต ใครที่อยากเที่ยวแบบคุ้มค่าตื่นมีอย่างเดียวเลยคืออย่าลืม <laughs> เรื่องของเที่ยวแบบ new normal นะจ๊ะเพราะว่ามันจะเป็นการเที่ยวแบบคุ้มค่าตื่นอย่างแท้จริงเพราะเราก็จะปลอดภัยด้วยคนรอบข้างก็จะปลอดภัยด้วยนั่นคือความสุขอย่างแท้จริงนะจ๊ะการ์ดอย่าตกเด้อบอกเอาไว้ก่อนใครที่เป็นกดไลค์แฟนเพจเราอยู่แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกันนะคะแล้วหลงรักกันฝากกดไลค์แฟนเพจค่ะแล้วก็กด see first ด้วยเพื่อจะได้แบบเตือนเนาะไปเคาะกันหน้าบ้านเลยเวลาที่เรามีอะไรใหม่ๆแล้วก็ถ้าใครชอบโพสต์ไหนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ใครที่เป็นสาย YouTube นะคะฝากกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไปเตือนเหมือนแบบเคาะหน้าบ้านอีกเหมือนเคยถ้าใครชอบคลิปไหนอยากให้เราไปที่ไหนอยากให้โพสต์ของเราตรงนี้เป็นจุดที่เราคนที่ชอบรักการท่องเที่ยวแบบคุ้มค่าตื่นได้มาคุยกันนะคะแล้วตัวเป็นหนึ่งในแอดมินนะถ้ามีเวลาตอบเองนะจ๊ะบอกก่อนคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมอย่าลืม เที่ยวแบบ New Normal ไทยจะได้ชนะโควิดนะจ๊ะ Love you.
ถ้าเป็นของหวานเรากินแต่เราจะไม่กินเยอะแต่ในสิ่งนี้เราสามารถยอมความกับมันได้
ก็คือไม่แจ้งความหรอกว่าที่นี่หวานเกินไปอะไรยังไงไม่ไม่แจ้งไม่แจ้ง
ไปแจ้งความทำไมวะ